สวัสดีครับ พี บี Card Game ครับก็ มาสู่คลิปรับสมัครแข่ง บัดดี้ไฟท์ ออนไลน์นะครับ ก็รอบนี้แข่ง วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เนื่องจากว่าวันอาทิตย์ ทางร้าน พี บี Card Game มีนัดไปแข่งการ์ดชิง seed player ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็เลยแข่งเร็วนิดนึงนะครับ เป็นวันศุกร์ส่วนวันเสาร์ทางร้านเราก็จะติวกันที่ร้านนะครับ โดยมีจัสกร เป็นผู้เชี่ยวชาญมาติวด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> ครับก็การ์ด ก็จะมีทั้งหมด ประจำเดือน เก้า แบบนะครับ ประจำเดือนมีอยู่ เก้า แบบ แล้วก็ ของทาง Discord นะครับ ของทาง Discord ก็จะมีทั้งหมด ห้า แบบ รวมเป็นทั้งหมดกี่แบบครับจัสกร เก้าบวกห้า
สิบสี่ครับ
สิบสี่ แบบนะครับ แบ่งเป็น Legend World นะครับ อ่า ใบ อ่า Legend World นะครับ Legend World ขบวนทัพสวรรค์นะครับ อ่า ใบแรกนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ใบแรกดิ อ่า ใช่ใบแรก ขบวนทัพสวรรค์นะครับ ใบบนนั้นดูในคลิปนะครับ ใบบน Legend ทั้งสองใบจะเป็นขบวนทัพสวรรค์นะครับ ส่วน อ่า Dragon World นะครับ ใบถัดมาเป็นมังกรมิตินะครับ อ่า ใบนี้กรบอกว่า tier หนึ่งนะครับ ใส่กันทุกคนนะครับ ใส่กันทุกคน ใบถัดมานะครับเป็นอ่าของ Dragon นะครับ item นะครับ Dragon World เผ่า มังกรเทพนะ ถัดมานะครับเป็นเวทของ Dungeon World นะครับ สายนิทานนะครับ สายนิทาน ถัดไปนะครับ ถัดไปจะเป็นอ่าแถวที่สองนะครับ แถวที่สองมาดูที่แถวที่สอง อ่า Magic World นะครับ เป็นเมไม่ใช่ Magic World สิ เป็นอ่าของ Dungeon World นะครับ Dungeon World สายก้อนแยงกี้นะครับ ซ้ายนะครับ อ่า ล่างซ้ายนะครับ จะเห็นซ้ายสุดของก้อนแยงกี้ ใบถัดมาจะเป็นอ่า Darkness Dragon World นะครับ สายมังกรคำสาป ถัดมาจะเป็นเวทของอ่า Magic World นะครับ เล่นกับเผ่ามังกรเทพนะครับ แล้วก็ใบ สุดท้ายจะเป็น item ของ Lost World นะครับ ซึ่งก็เป็น tier หนึ่งร่วมเหมือนกันนะครับต้องใส่นะครับ ต้องใส่เก่งนะครับ ใบของ item ไม่โดนนำออกจากสนามด้วยนะครับอ่าก็กันตัว ชื่ออะไรนะ Vanity เหรอใช่ไหม
ครับ
กันพวกเดียวกันเองได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ในส่วนของ Discord นะครับอ่าซึ่งทางทางร้านเราเนี่ยแข่ง Discord ก็จะ อาจจะได้ของส่วนล่างไปด้วยรวมไปด้วยนะครับเป็นทั้งหมด สิบสี่ แบบนะครับ ใบแรกนะครับก็ ฟอยนะครับ Fight from Home นี้แจก เฉพาะแชมป์นะครับเฉพาะแชมป์นะครับ Fight from Home เป็นสายของเผ่ามังกรเทพเหมือนกันนะครับเผ่ามังกรเทพ แล้วก็ใบต่อมานะครับ มุมบนนะครับมุมบนซ้ายจะเป็นในส่วนของ Dark Venom Dragon นะครับ Dark Nate Dragon World นะครับ Dark Venom ถัดมานะครับใบสีดำๆนั้นจะเป็นเวทของอ่า Lost World นะครับ เวทของ Lost World ก็เอาเป็น sideboard ได้นะครับใบนี้เป็น sideboard หรือจะใส่ในหลักก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับกรบอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็น sideboard เขาเชื่อกรไหมนะครับ ถัดมานะครับล่างซ้ายนะครับอ่านกของเผ่ามังกรเทพเหมือนกันนะครับจริงจังจนน่าตกใจกาเบิร์ด แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัดเวทนะครับของ Regent World นะครับ Britain Guard ก็น่าจะเป็น ใบที่ต้องเก็บนะครับอ่าสำหรับคนเล่นสาย Legend World เก็บสี่ได้นะครับเผื่ออนาคตเข้าปลดนะครับอ่าพี่ตังเขาบอกเราไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับเก็บได้เผื่อโดนปลดนะครับ รวมทั้งหมดที่ให้น้องๆได้เลือกกันเนี่ยก็คือ สิบสี่ แบบนะครับมีทั้งหมด สิบสี่ แบบได้ขั้นต่ำคือคนละ แปด ใบนะครับอ่าขั้นต่ำคือคนละ แปด ใบ โดยที่อันดับ แรกเนี่ยจะได้เลือกก่อนนะครับแชมป์ได้เลือกก่อนแล้วก็อันดับถัดมาก็เลือกเป็นลำดับต่อๆไปนะครับ ค่าสมัครรวมส่ง เก้าสิบเก้า บาท เหมือนเดิมนะครับทุกการ์ด ทุกการ์ดนี่คือราคาเดียวกันนะครับอ่าไม่ต้องตกใจนะครับส่วนคนที่ลง Battle Spirit สัปดาห์ที่แล้วไปแล้วนะครับค่าสมัครอยู่แค่ห้าสิบบาทนะครับ เราเอาไว้ส่งพร้อมกันหรือถ้าเกิดคนอยากจะรอลงแวนการ์ดนะครับก็ ครั้งต่อๆไปเนี่ยค่าสมัครจะเหลือแค่ห้าสิบนะครับเพราะว่าจะรวมส่งในครั้งเดียวนะครับแต่ว่า อาจจะต้องแจ้งเจ้าของร้านก่อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เจ้าของร้านก็สัปดาห์ที่สองก็จะเริ่มทยอยส่งแล้วนะครับผม ครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการแข่ง ออนไลน์สัปดาห์นี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันศุกร์ ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า เนี่ยเข้ามารายงานตัวที่ Discord นะครับ อ่าใครไม่ได้เข้ามารายงานตัวเนี่ยเราให้เวลาจนถึง อ่าสองทุ่มตรงนะครับหลังจากสองทุ่มตรงเนี่ยเราจะถือว่าถ้าไม่มารายงานตัวเนี่ยจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับอืม แล้วก็แน่นอนว่าทางการเพิ่งประกาศ ban list ใหม่นะครับ ban list ใหม่ เพราะฉะนั้นก็รบกวนจัดให้ตรงตามปัจจุบันด้วยนะครับจะได้ไม่ผิดกฎนะครับ ก็สัปดาห์นี้มีแค่บัดดี้ไฟท์นะครับ จนถึงอ่าซับอ่าแข่งวันศุกร์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าจะเป็นแวนการ์ด พรีเมียมนะครับแวนการ์ดพรีเมียมแล้วก็ปิดท้ายสัปดาห์ที่สี่ด้วยแวนการ์ด V Standard นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าน้องๆจะมาสมัครกันเยอะๆนะครับอ่าสมัครกันเยอะๆนะครับ เรามีแจกกันนะครับ ก็ อ่าไม่อั้นนะครับ ไม่อั้นไม่อั้นนี่คือไม่เกินสิบหกคน <laughs> ขอบคุณน้องๆที่ฟังมาหนึ่งณจุดจุดนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสยังไงก็อ่ามาสมัครแข่งกันได้นะครับ มีแข่งทุกเดือนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย